ท่านผู้ชมรายการสกลเดชวาไรตี้นพเก้าสะพานสายบุญนะครับผมประหมอตาติ้งโหนนนะตอนนี้ก็ได้นั่งอยู่กับท่านพระอาจารย์3รูปด้วยกันนะครับโดยมีท่านพระอาจารย์ทับทิมขันติโกท่านเจ้าวาดนะครับแล้วก็พระสหธรรมิกอีก2รูปนะครับอยู่ที่สำนักสงฆ์ศิริชัยมงคลนะครับตอนนี้ก็เรียกว่าอยู่ในเขตวนอุทยานเขาใหญ่อยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่อยากจะเชิญชวนสาธุชนคนใจบุญที่ชมรายการของเรานะครับมาร่วมปฏิบัติธรรมกันที่นี่มาร่วมทำบุญกันที่นี่แล้วก็วันที่ 25 เมษายนนะครับก็จะมีเรียกว่าบุญสามัคคีก็คือพระป่าสามัคคีนั่นเองนะครับที่เราจะ นำเงินของสาธุชนคนใจบุญนะครับรวมกันเป็นพลังนะครับมาสร้าง ธรรมะทางธรรมชาตินะครับที่สถานที่แห่งนี้นะครับเดี๋ยวอยากจะ เรียกว่าสอบถามนะครับหรือว่าถามเรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้นะครับกับท่านพระอาจารย์ทับทิมขันติโกนะครับท่านเจ้าวาด นมัสการหลวงพ่อครับ
เจริญพรจ้ะ
เป็นไงบ้างครับอยู่ที่นี่ฮะ
ก็สบายใจสบายกายอากาศก็ดีแล้วก็ ที่พักที่อยู่อาศัยก็พอร่มรื่น แต่ก็ยังขาดจตุปัจจัยที่จะมาพัฒนาวัด คือจะสร้างถนนทางเข้าวัดตอนนี้ก็ยัง ไม่ค่อยดีเท่าที่ควร ก็เลยอยากขอเชิญชวนญาติโยมที่ใจบุญใจกุศล มาช่วยกันสร้างถนนที่ทางเข้าวัดให้มันดูแล้วมาสะดวกไปสะดวก
ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือถนนนะครับทางขึ้นมาสู่สำนักสงฆ์ศิริชัยมงคลที่จะชวนกันร่วมทำบุญวันที่ 25 เมษายน 2564 นะครับอันนี้ต้อง
ใช่ใช่ ต้องเท
ใช้กี่คิวครับ
ต้องจะเอาลูกรังลงก่อนแล้วก็อัดบดให้แน่นแล้วก็ถึงจะเทปูน
อ๋อต้องเทปูน
พอไม่งั้นเดี๋ยวถนนมันจะทรุดอีก
ครับครับครับอันนี้ต้องทำเป็นสไลด์ลงให้มันเอียงให้น้ำตกข้างนู้นใช่ไหมครับ
ทำสไลด์ให้น้ำไหลลงมา ก็ไหลเข้าไปทางนี้
อ่า
มันจะได้ลงไปทางนี้มันจะได้ไม่พัง
อ๋อ ครับผมครับ
แล้ว หลวงพ่อแล้วเส้นทางเนี้ยเวลาขึ้นมาข้างล่างปุ๊บแล้วสวนลงได้ไหม
ก็ สวนได้แต่เฉพาะรถเล็กถ้ารถใหญ่สวนไม่ได้
รถใหญ่สวนไม่ได้
เพราะว่าจะมีทางตรงนู้นอีก
อ๋อ อ่ามันมีอีกเส้นหนึ่งใช่ไหมครับ
สองเส้นทาง
แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องทำวงเวียน
อ๋อ
ทำเป็นวงเวียน
อ๋อทำเป็นวงเวียนวนได้
คือก็วิ่งเข้าทางนู้นแล้วก็
ก็ออกมาลงทางนี้ได้
ออกทางนี้
ครับผมถ้าขึ้นทางนี้ก็ลงทางนู้นได้เหมือนกัน
แล้วตอนนี้ที่แบบเราขาดจริงๆเนี่ยอิฐหินปูนทรายหรือว่า จะต้องมามี การมาถมดินอีกสักกี่เที่ยวครับ
ก็ถมตรงนี้ก็ประมาณสัก อีกสัก10กว่าเที่ยวนะ 10กว่าเที่ยวถึง 10กว่าคันรถนะ
10 กว่าคันรถนะครับผม
10 กว่าเที่ยว
ครับผม
ถมให้มัน slope แล้วก็ถึงจะแล้วอัดบดให้นั่น
ให้มัน slope ให้ระดับพื้นได้พื้นถนนได้
งั้นก็ท่านผู้ชมครับที่ชมรายการสกลเดชวาไรตี้นพเก้าสะพานสายบุญของเรานะครับก็มาช่วยกันนะครับอาจจะเป็นค่าอิฐหินปูนทรายนะครับหรือว่าเที่ยวในการถมดินนะครับก็เดี๋ยวให้ท่านพระอาจารย์ดีกว่านะครับบอกบุญไปครับ
ครับผม เออ ใช่ เพราะร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม
ก็ขอให้ญาติโยมที่จะมาช่วยทำถนน ให้กับทางสำนักสงฆ์แห่งนี้ก็ มาด้วยตนเองหรือว่าจะบริจาคตาม บัญชีธนาคาร หรือจะมาจ่ายค่าวัสดุก่อสร้างเองก็ได้ยิ่งดีใหญ่เพราะอาตมาเองก็อยากให้โยมเป็นเจ้าภาพแล้วก็จ่ายเงินเองด้วย
ใช่ครับ
จะได้คนที่ทำก็จะได้เห็นกับตาว่าได้มาทำให้
อ่า ครับ
ไม่ใช่เอาเงินมาแล้วก็ไม่ได้ทำ
ใช่ แต่ได้คือว่า
จะเขาเรียกว่าจะได้ดูแบบ
บุญ
บริสุทธิ์ใจในการที่เรา
อ่า
จ้ะ
จะมาสร้างบุญร่วมกัน
อ่า
ครับท่านผู้ชมครับที่ชมรายการสกลเดชนพเก้าสะพานสายบุญนะครับเวลาดีๆมีประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับน้องแดงได้ถามพระคุณเจ้าแต่ละรูปไปแล้วว่า ภายในวัดมีอะไรบ้างครับ วัดป่าสิริชัยมงคลแห่งนี้นะครับเป็นที่เคารพและบูชาแก่สาธุชนคนใจบุญจริงๆนะครับ วัดนี้เป็นวัดป่าที่น่าอยู่นะฮะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่าลืมอย่าพลาดนะครับวันที่ 25 เมษายน 2564 นะครับมาร่วมบุญกันนะงานพระป่านะครับ สำนักสงฆ์สิริชัยมงคลนะครับบ้านคลองนีดำตำบลละเริง อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะขอเชิญสาธุชนคนใจบุญนะครับมาร่วมแรงร่วมบุญร่วมใจนะครับสกลเดชและน้องแดงนะครับ
โบราณสยามเมืองยิ้มครับ
ต้องกราบลาทางรายการไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สาธุ
เริญพร